สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิภาดาพ่วงสมบัติ วันนี้จะมาสอนเรื่องตัวแปรที่พบบ่อยใน พี เอช พี นะคะ ตัวแปรแรกเราจะแทนด้วย if นะคะ เป็นตัวแปรที่ใช้ในการตัดสินใจใช้ร่วมกับ else นะคะ ตัวแปรที่ สอง ก็คือ tag u มันคือขีดเส้นใต้นะคะ ถ้าเปิดด้วย tag u ก็ต้องปิดด้วย tag u ค่ะ ตัวแปรที่ สาม tag i ก็คือตัวเอียงนะคะ ถ้าเปิดด้วย tag i ก็ต้องปิดด้วย tag i นะคะ และตัวที่ สี่ คือ tag center คือกึ่งกลางค่ะ center ก็ต้องปิดด้วย tag center นะคะ เราจะไปทดลองใน Dreamweaver กันค่ะ เลือก พี เอช พี ค่ะ เราจะสร้าง center นะคะ อันดับแรกต้องเปิดด้วยบล็อก พี เอช พี นะคะ ถ้าเปิดด้วย พี เอช พี แล้วก็ต้องปิดด้วย พี เอช พี ค่ะ เราจะไปกำหนด center นะคะ ตอนแรกเราจะกำหนดชื่อของเราให้อยู่กึ่งกลางนะคะ โดยการเปิด center แล้วตามด้วยชื่อของเรา แล้วก็ปิดด้วย center นะคะ แล้วปิดด้วย semicolon ค่ะ อันที่สองเราจะทำชื่อของเราให้อยู่ตัวกลางและเอียงนะคะ เปิดด้วย center tag center แล้วก็ tag i ค่ะ แล้วชื่อแล้วตามด้วยชื่อของเรา แล้วปิดด้วย tag center แล้วก็ tag i แล้วปิดด้วย semicolon ค่ะ เราก็เซฟค่ะ ไปที่ save as แล้วเซฟไฟล์ว่า fw.php นะคะ เราก็ไปเปิดหน้าเว็บเพจค่ะ ไปที่ localhost ชื่อไฟล์ที่เราเซฟเมื่อกี้นะคะ เราจะไปดูการแสดงผลกันค่ะ และนี่ก็คือการแสดงผลนะคะ แล้วเราก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ